ตือนภัยกันต่อครับกับกรณีของแก๊งที่ส่ง SMS แจ้งหาเหยื่อบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้เงินประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้าคืนนะ
ค่ะ
ก็มีคนหลงเชื่อกันไปล่าสุดตำรวจสอท.1 จับกุมแก๊งนี้3คนครับหลังจากผู้เสียหายหลงเชื่อไปกดลิงก์เข้าแล้วก็ทำตามที่แก๊งนี้บอกสูญเงินจนเกลี้ยงบัญชีเลยนะครับโดยพลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงครับผู้บังคับการสอท.1 เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพ ยังคงส่ง SMS ไปยังผู้เสียหายนะฮะโดยกลุ่มเป้าหมายคือบรรดาผู้สูงอายุบางทีจะตามไม่ทันไง
ค่ะ
แจ้งบอกว่าสามารถขอรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าคืนได้แล้วก็แนบลิงก์มาให้พร้อมกับข้อความหลายคนเห็นเอ้ยที่บ้านมีมิเตอร์ไฟฟ้าได้คืนจริงๆมั้ง
ค่ะ
กดปั๊บพอกดเสร็จก็จะมีลิงก์เข้าไปดูคลิปวิดีโอมีผู้บริหารครับนะแต่งตัวอย่างดีเลยออกมาพูดถึงการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้ายิ่งสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็มีข้อความบอกว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา แป๊บเดียวจริงๆครับคนร้ายโทรไลน์มาหาผู้เสียหายเลยแล้วก็คอยแนะนำขั้นตอนนะฮะคอยตะล่อมขอข้อมูลทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะแล้วก็แจ้งบอกว่าการขอคืนเงินค่าประกันเนี่ยจะต้องโหลดแอปพลิเคชันการไฟฟ้า เหยื่อก็โหลดมาเสร็จปั๊บกรอกข้อมูลเลขบัญชีพร้อมเพย์ระหว่างนั้นครับแก๊งนี้จะมีการคุยถ่วงเวลาก่อนแล้วก็มีการขอข้อมูลอื่นๆอย่างเช่นเลขบัญชีธนาคารอื่นมีนอกจากธนาคารนี้ไหมเหยื่อก็บอกไป
ค่ะ
แล้วก็จะให้ทดลองโอนเงินนะฮะโดยคนร้ายเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะโอนเงินคืนค่ามิเตอร์เนี่ยเข้าบัญชีที่เหยื่อบอกนะแล้วก็อ้างบอกว่าโอนไม่ได้
ค่ะ อืม
โอนเงินไม่เข้าแต่ว่ามีวิธีนะเหยื่อเนี่ยจะต้องโอนเงินออกจากบัญชีนั้นก่อนให้กลายเป็น0 บาท
ค่ะ
เงินจากค่าประกันมิเตอร์ถึงจะเข้ามาได้เหยื่อก็เชื่อแล้วก็มีการโอนเงินออกไปซึ่งบัญชีปลายทางก็คือบัญชีของคนร้ายเนี่ยแหละสุดท้ายปรากฏโอนเข้าบัญชีคนร้ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะรวมแล้วเนี่ย6บัญชีนะโอนไป7ครั้งรวมยอดความเสียหายทั้งหมดนะคะเป็นเงิน 1,600,000 กว่าบาทคือมีเป็นเศษๆด้วยอ่ะคือเหมือนกับ
ครับ ให้เกลี้ยงเลยอ่ะ
ไม่ ได้โอนเป็นแบบกลมๆตัวเลขกลมๆแต่เอาเป็นว่ากว่า 1,600,000 บาทนะคะดังนั้นค่ะตำรวจก็เลยไปเปิดปฏิบัติการจับกุม3คนร้ายนะคะที่ทำหน้าที่เปิดบัญชีม้าแจ้งข้อหาหนักหลายข้อหาเลยแต่จะมีข้อหาหนึ่งว่าเป็นข้อหาสำคัญแล้วที่ผ่านมายังไม่เคยแจ้งกับคนที่เป็นบัญชีม้าเลยนะนั่นคือร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายมีอัตราโทษจำคุกสูงถึง10 ปีนะคะเพราะไม่ได้ถือว่าคุณเป็นแค่คนเปิดบัญชีม้าและคุณเป็นผู้ร่วมขบวนการกับกลุ่มวิชาชีพในเครือข่ายเดียวกันค่ะ
ครับ
นี่นะมีความผิดสูงเลยนะคะจากการสอบปากคำผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่าเขารับจ้างเปิดบัญชีม้าจริงมีคนมาชวนค่ะชวนผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่าเปิดบัญชีม้าเนี่ยได้ค่าจ้างนะ 200-300 บาทต่อบัญชี
อืม
ทีนี้ผู้ต้องหาบางคนค่ะไปตรวจสอบเพิ่มเติมมีหมายจับติดตัวมานะคะมีหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ตข้อหาฉ้อโกงประชาชน หรือว่าหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์คือไม่ได้ทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกครั้งเดียวหลอกมาแล้วหลายครั้ง
ครับ เออ ใช่